สวัสดีครับนี่ผม Jameindy นะครับอยู่ในเกมที่ชื่อว่า Apex Legends Mobile นะครับนะตอนนี้เปิดให้บริการใน store ประเทศไทยทั้ง Android แล้วก็ iOS เป็นที่เรียบร้อยแล้วนั่นเองนะผู้ชมครับสำหรับเกมตัวนี้ก็จะเป็น Battle Royale หรือว่าเอาชีวิตรอดคนสุดท้ายจากทางค่าย EA นั่นเองนะผู้ชมเดี๋ยวทีนี้เราอยู่หน้าตัวเกมแล้วนั่นเองนะครับผมเกมนี้มีภาษาไทยแล้วก็มีในส่วนของเสียงพากย์ตัวเกมที่เป็นภาษาไทยด้วยนะครับนะเดี๋ยวเราพาไปดูในส่วนของตัวละครที่เป็นการพากย์ไทย3ตัวละครที่ผมสามารถเปิดดูได้เนาะดูรายละเอียดนะครับ
นี่คือวันของฉัน
เป็นไงครับผม เป็นอะไรที่เจ๋งปะล่ะ ต่อมานะครับ ตัวละคร
ฉันไม่กลัวคุณหรอกนะ ได้ยินมะ
ว้าว แล้วก็จะเป็นตัวละครอีกตัวหนึ่งนะครับ
ขาของฉันพร้อมจะไปแล้ว ต้องมีการประกอบก่อนนิดหน่อย
นี่ครับ อันนี้ก็จะเป็นเสียงพากย์3ตัวละครที่สามารถเปิดดูได้นะครับ ส่วนการตั้งค่าให้เป็นเสียงพากย์ภาษาไทย ตั้งค่าภาษาไทยนะครับ ให้เรากดตั้งค่าด้านซ้ายล่างตรงนี้นะครับท่านผู้ชม แล้วก็มาที่เมนูตรงนี้นะครับ ภาษาตัวนี้เนาะ อย่างแรกนี่ครับปรับภาษาเป็นภาษาไทยก็ปรับตรงนี้เลยท่านผู้ชมนี่ครับเลือกภาษาไทยเนาะแล้วก็ตัวเกมจะทำการรีเซ็ตรอบนึงนะครับมันจะทำการรีออกไปหน้าเซิร์ฟเวอร์ใหม่เนาะส่วนเสียงพากย์นะครับอยู่ด้านล่างช่องที่3นะครับให้โหลดเสียงพากย์ที่ทุกท่านต้องการเลยนะครับก็มีหลายประเทศเหมือนกันเนาะในส่วนของเสียงพากย์นะครับนี่ก็โหลดไทยนะครับติ๊กถูกไทยแล้วกดตกลงนะครับเพียงแค่นี้นะครับทุกท่านก็จะได้เสียงพากย์เป็นภาษาไทยแล้วก็ตัวภาษาในเกมก็เป็นภาษาไทยนะครับอีกอย่างนึงนะครับ ตั้งค่าเนาะสำหรับใครจะถามเรื่องในส่วนของ gyroscope ท่านผู้ชมครับให้เรามาที่ความไวนะครับแล้วก็ด้านซ้ายนะครับมาทางด้านขวาเนาะตอนแรกมันอยู่ซ้ายนะครับให้กดขวาตรงนี้นะครับแล้วก็เปิดในส่วนของตัว gyroscope นะครับสำหรับใครที่จะใช้พวก gyro ต่างๆนะครับการ setting ต่างๆก็จะอยู่บริเวณตรงนี้เลยนะครับนะก็ลอง setting กันดูนะครับเซตเรียบร้อยแล้วอย่าลืมกดในส่วนของการบันทึกด้วยนั่นเองท่านผู้ชมครับเดี๋ยวพาเข้าไปชมบรรยากาศในเกมกันดีกว่าอันนี้มาแล้วท่านผู้ชมครับอันนี้จะเป็นกราฟิกแบบจัดเต็มเลยนะครับที่สามารถตั้งค่าได้นะตอนนี้นั่นเองนะครับเดี๋ยวพาไปดูตัวกราฟิกที่ผมเปิดอยู่นะครับนี่ก็จะเป็นเปิดสุดเท่าที่
เราไปดูตรงนี้กันไหม เราไปดูตรงนี้กันไหม
ดูฉันสิ
ผมสามารถเปิดได้นั่นเองท่านผู้ชมครับเดี๋ยวลืมเปิดในส่วนของการลบรอยหยักแล้วก็ตัวนี้เนาะโอเคเปิดหมดแล้วกดยืนยันเลยนะครับสำหรับตัวนี้เนาะท่านผู้ชมครับเหมือนตัวกราฟิกจะพัฒนาให้สีมีความเข้มมากกว่าในส่วนของตัวเขาเรียกอะไรตัว beta ก่อนหน้านี้นั่นเองท่านผู้ชมครับนะมาลงกันแล้ว นี่ ส่วนมุมมองนะครับอันที่เราเล่นอยู่จะเป็นFPP ใช่ไหมมันมี TPS แล้วก็ FPP เนาะถ้าผมจำชื่อมันไม่ผิดนะครับบุคคลที่1แล้วก็บุคคลที่3นั่นเองนะครับมุมมองเนาะ โอเค หาปืนก่อน โอเคครับโอ้ภาพถือว่าเฮ้ยงามมากงามกว่าช่วง beta อีกนะครับใน beta สวยแล้วนะครับตอนนี้รู้สึกสีมันเข้ม
รอบที่หนึ่ง เริ่มนับถอยหลังก่อนบีบวง safe zone
ขึ้นนะไม่รู้คิดไปเองหรือเปล่านะครับ
เราอยู่ในวง safe zone นี่หมดแล้ว
สีมันสดขึ้นนะครับสำหรับตรงนี้ สไลด์ โอเค
ศัตรูอยู่ใกล้มากๆถึงเวลาที่เราจะสู้แล้ว
ถือว่าเจ๋งมากๆเลยท่านผู้ชมครับ
มีคนยิงมาที่ฉัน
วิ่งกันต่อเลยนะครับมีการยิงกันทางขวามือตรงนี้ เราจะเข้าไปแจมหน่อย เดี๋ยวเราลุ้นก่อน <laughs> ก่อนที่เราจะเข้าไปแจมเราลุ้นก่อน
ศัตรูนั่นแล้วกำลังยิงต่อสู้กำลัง reload
อ่ะ
ฉันถูกพบแล้วกำลังโดนยิงศัตรู
กำลังชาร์จเกราะ
มีเสียงพากย์ไทยเป็นระยะระยะเลยนะผู้ชมครับถือว่าเจ๋งมากๆเลยนะ เอาเรื่องว่ะ
ฉันถูกพบแล้วกำลังโดน
พากย์ไทยนี่เอาเรื่องนะ
เจอศัตรู
เอาเพื่อนเก็บหมดแล้ว <laughs> ไม่ได้ยิงเลย <laughs> มัวแต่ลุ้นของอยู่
กำลังชาร์จเกราะของฉัน
สุดยอดไปเลยเนี่ยผมนี่นะ เวลาใช้ skill แม่งมีเสียงด้วยนะกำลังชาร์จเกราะของฉันเนี่ยเอาเรื่องนะ
กำลัง reload
เฮ้ยส่วนตัวอยากให้ตัว Apex Legends ในเวอร์ชัน PC มีพากย์ไทยนะครับนะแฟนๆคนที่เล่นอยู่ที่เป็นคนไทยนะเขาจะได้อินมากกว่านี้ใช่ไหมอย่างน้อยหน้าในเวอร์ชันมือถือนะครับ
มันดีจริงๆกำลังโจมตีเรา
ผมชอบท่าวิ่งในตัวละครตัวนี้แต่ผมเลือกไม่ได้ <laughs> เนี่ย ดูดิ
มีแบตเตอรี่เกราะตรงนี้
เจ๋งมากๆเลย
กำลัง reload
กราฟิกคือแบบจัดเต็มจริงๆท่านผู้ชมครับ เอาไปสิเอาไปสิ เอาเข้าไปสิ
มีแม็กเพิ่มความจุกระสุนหนักตรงนี้เลเวล3
โอ้ มีการ
โอ้โหมันดีจริงๆ
เรียก โอ้ยโดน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 โอ้โอ้โอ้โดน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 
ทั้งทีมอยู่พวกนั้นกำลังโจมตีเรา
เดี๋ยวหลบก่อนหลบก่อน
ทีมกำลังโจมตีเรา
กำลัง reload
บอทแน่เลยท่านผู้ชมครับ
หนึ่งราย
เรียบร้อย
กำลังสู้กับศัตรู
เรียบร้อยครับเพื่อนเก็บเรียบร้อย <laughs> บอทแน่เลยนะแบบนี้คือเสียงพากย์มันแบบคือเจ๋งมากๆเลยนะ อยากให้เกมที่เปิดในประเทศไทยมีเสียงพากย์แบบนี้เยอะๆท่านผู้ชมครับถือว่า
มี Phoenix Kit ตรงนี้
มาอีกแล้วครับ
พวกเขายิงใส่ฉันงั้นเหรอ
เอาไปไหนแล้ววะ
น็อกอีกรายแล้ว
กำลังสู้กับ
ซ้ำครับลาดครับลาดครับเป็นอะไรที่แจ่มมากๆเลยในการลาด
ศัตรูถูกกำจัดแล้ว
<laughs>
มีแม็กเพิ่มความจุกระสุนหนักตรงนี้เลเวล3
มีของบอกตรงนู้นตรงนี้ตรงนั้นตรงนู้นตรงไหนวะ
โอ้โหมันดีจริงๆ
<laughs>
มีกรอบวิวัฒนาการตรงนี้
เฮ้ย
เลเวล3
เจ๋งอะ เสียงพากย์นี่แบบ ให้เต็มเลยนะอันนี้แค่ความรู้สึกส่วนตัวอย่างเดียวนี่ครับท่านผู้ชมอาจจะไม่ชอบก็ได้เนาะใครไม่ชอบเสียงพากย์ไทยนะครับมีเสียงพากย์ในส่วนของภาคภาษาอื่นๆด้วยนะครับลองสามารถเลือกที่ตั้งค่าได้เลยนะครับก็สอนไปแล้วหรือแนะนำไปแล้วนั่นเองนะครับในส่วนของตัวภาษาอื่นๆนะ ครับ
skill ultimate ของฉันพร้อมแล้ว
skill ultimate ของฉันพร้อมแล้วนะ เอาเรื่อง <laughs> ไปกันครับ แต่ชอบกราฟิกอะคือมันดูอลังการมากๆเลยท่านผู้ชมครับมือถือผมก็ 60 fps แบบนิ่งๆนะ นิ่งๆนะครับ frame rate ไม่ร่วงเลยนะครับสำหรับตัวนี้ ถือว่าใช้ได้อยู่ อยู่ไหนกันนี่อยู่ไหนกันนี่ โอ้ยโดน
มีคนยิงมาที่ฉัน พวกนั้นกำลังโจมตีเรา
ได้เวลาไปแล้วประจำกำลังโจมตีเรา กำลังโดนยิง
นี่ไงอยู่นี่ไงแม่กำลังจะขึ้นไปเลย
มีเสบียงเพิ่มเติมอยู่ทางนี้
<laughs> ยิงลมคมจริงนะครับ ไม่มีอะไรที่จะคมไปกว่านี้อีกแล้ว
กำลังพักชาร์จเกราะของฉัน
เวลาใช้ไอเทมใช้เกาะใช้อะไรแบบนี้ก็มีเสียงพากย์ให้เราเป็นระยะระยะเลยนะผู้ชมครับ บางทีมันจะเยอะไปหรือเปล่านี่ก็ไม่รู้นะ แต่ผมว่ามันก็โอเคอะครับ สำหรับใครที่ชื่นชอบเสียงไทยแบบนี้เนาะฟังเสียงต่างชาติกันมาเยอะแล้วนะครับไหนๆ EA มาทำในส่วนของตลาดพากย์ไทยแบบนี้ผมว่าเขาน่าจะทำอีกหลายเกมนะครับ ในส่วนของอนาคตเนาะพวก PC ต่างๆ หรืออะไรแบบนี้ท่านผู้ชมครับ
คนพัสดุแล้ว
นี่ของมาให้พรึบ
มีกล่องพยาบาลตรงนี้
มีเกาะพยาบาลตรงนี้ มีอะไรตรงนี้อีกไหมล่ะ
ศัตรูถูกน็อกแล้ว
<laughs> โดนไปหนึ่งครับ โดนไปหนึ่ง
รอบที่สองเริ่มนับถอยหลังก่อนบีบวง safe zone
บอทหรือเปล่าวะเนี่ย บอทหรือเปล่าท่านผู้ชม ผมว่าบอทแน่เลย
กำลัง reload
เราก็จริงแบบจริงจังนะ น่าจะบอทนะผมว่า
มีแบตเตอรี่เกราะตรงนี้
ยิงแม่นจัดเลยวะผมเนี่ยแม่นเกินนะครับ อันนี้ประชดนะ
มีศัตรูอยู่ตรงนี้ฉันปลิดชีวิตของ
ประชดนะครับสำหรับตัวนี้ <laughs> เรียบร้อยครับ
กำลังสู้กับศัตรูกำจัดศัตรูแล้ว
เอ้าทำอะไรกันอยู่ลูกพี่
ฟังนะ เราอยู่กระจายกันมีเสบียงเพิ่มเติมอยู่ทางนี้
เฮ้ยมีอีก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  อะไรมันจะขนาดนั้น วิ่งเข้าไปบวกเลย แล้วจะมีอีกนะครับแถวๆนี้
มีพานท้ายตรงนี้เลเวล3
นั่นไงนั่นไงนั่นไงข้างหน้าไง อันนี้คุยคนเดียวนะครับคุยกับ
น็อกศัตรูไปบางส่วนกำลัง
<laughs> นี่ถ้าเป็นคนจริงๆผมเรียบร้อยไปนานแล้วนะผมบอกเลย ยิงแม่นขนาดนี้
ศัตรูถูกน็อกแล้ว
แม่นขนาดนี้นะครับ
เจอศัตรู
ยิงข้างหลังดิ
เหลือ
เรียบร้อยครับผม
ศัตรูนั่นถูก
ตัวนี้ก็จะเป็นตัวบรรยากาศ gameplay อยู่นะตอนนี้นะผู้ชมครับก็ประมาณนี้แล้วกันเนาะสนใจก็ลองดูกันได้นะครับ
มีแบตเตอรี่เกราะตรงนี้ ฉันยิงบอดคนพัสดุแล้ว
ทั้ง Android แล้วก็ iOS สำหรับวันนี้ก็น่าจะฝากท่านผู้ชมไว้เพียงเท่านี้ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ